คืนเดือนมืดป่าทางเหนือที่เงียบสนิทจนได้ยินเสียงลมหายใจของต้นไม้ สองหนุ่มพราน ธง กับ ผาด นั่งเฝ้าห้างไม้กลางดงไผ่ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าป่ากินคน โดยป่าที่ว่านั้นมีเสียงร่ำลือว่าคนที่เข้ามานั้นไม่เคยได้กลับออกไป เสียงกิ่งไม้หักแผ่วดังในความเงียบของป่าลึก ธงและผาดเดินเท้าฝ่าหญ้าสูงที่ขึ้นรกจนถึงอก ดูนี่สิผาด รอยเท้าสัตว์ใหญ่ลากผ่านดินชื้น บางรอยนั้นฝังลึกกว่าฝ่าเท้ามนุษย์ไปจนครึ่งคืบ แน่ใจนะพี่ธง ว่าตรงนี้แหละป่าที่มันกินคน เสียงผาดพูดเบาๆพลางหันซ้ายขวา ธงไม่ตอบเขาเพียงเงยหน้ามองยอดไม้สูงที่บดบังแสงแดดจนเกือบมืดสนิท ใช่ ตรงนี้แหละดงเดิมของพรานดาบที่มันหายไปเมื่อ3 เดือนก่อน เขาพูดเสียงเรียบก่อนโยนเป้ขึ้นหลัง จนเมื่อทั้งคู่มาถึงต้นไม้ใหญ่กลางลานโล่งที่มีห้างไม้เก่าที่คนโบราณเคยสร้างไว้สำหรับเฝ้าสัตว์ แต่บัดนี้มันถูกห่อหุ้มด้วยเถาวัลย์และกลิ่นอับของความตาย ก่อนทั้งคู่จะตัดสินใจทำห้างไม้ขึ้นบริเวณแถวนั้น พร้อมจุดควันไล่ยุงผูกไฟหัวเสาแล้วนั่งมองฟ้าที่เริ่มมืดค่ำลง เงาไม้พาดข้ามดวงจันทร์ลมเย็นพัดลอดปล้องไม้ห้างโบกชนมาเบาๆ ทำเอาผาดหัวเราะกลบความกลัว เอาพี่ธงถ้ามันมีผีก็ให้มันออกมากินตอนนี้เลย แต่ธงไม่หัวเราะพร้อมยกขวดน้ำขึ้นจิบแล้วพูดเบาๆ อย่าเอ่ยท้าทายของแบบนี้มันฟังออก ทั้งสองนั่งนิ่งเงียบอยู่จนถึงกลางดึก เสียงกบเสียงจิ้งหรีดที่เคยร้องระงมพลันก็เงียบหายไป เหลือทิ้งไว้เพียงแต่เสียงลมหายใจของทั้งคู่ ไม่นาน กลิ่นคาวก็ลอยมากับสายลม โดยกลิ่นนั้นมันเหมือนกลิ่นเลือดสด พี่ ได้กลิ่นไหม เงียบ ธงพูดเบาๆ และมือพลางคว้าปืนยกขึ้น พร้อมแสงตะเกียงที่สั่นไหวเหมือนลมพัดผ่านแต่ไม่เห็นต้นเหตุ ก่อนจะมีเงาร่างร่างหนึ่งปรากฏขึ้นอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่หน้าห้าง โดยร่างนั้นสวมหมวกงอบกำลังก้มหน้าเดินช้าๆผ่านหมอกบาง พร้อมแสงจันทร์ที่ลอดลงมาส่องให้เห็น โดยร่างนั้นมันไม่มีเงาใต้เท้า ไม่มีเสียงฝีเท้า มีเพียงเสียง สู้ สู้ เหมือนเนื้อที่รากไปกับดิน จนผาดที่เห็นเช่นนั้นก็ตกใจมือสั่น พร้อมหัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออก ก่อนจะหันไปพูดกับธงว่า พี่ธง มันไม่ใช่คน ส่วนธงนั้นก็กำพระแน่นพลางท่องมนต์ครูขึ้นเบาๆนะมะพะทะ พุทธังสรณังนะโมพุทธายะ ก่อนร่างนั้นมันจะเงยหน้าขึ้นแล้วเผยให้เห็นดวงตาที่ขาวโพลนพร้อมเลือดที่ไหลจากปากเหมือนสัตว์ที่เพิ่งกินเนื้อ แล้วจากนั้นมันก็ค่อยๆเงยหัวขึ้นมองบนห้างตรงที่พวกเขานั่งอยู่ ก่อนจะมีเสียงหัวเราะเบาๆดังลอดขึ้นมาจากใต้ต้นไม้ เสียงที่ทั้งคู่ไม่อาจลืมได้ไปตลอดชีวิต จนผาดที่ได้ยินนั้นกลืนน้ำลายพร้อมหยาดเหงื่อไหลซึมข้างขมับ ก่อนเขาจะยกไฟตะเกียงลงต่ำ แสงสั่นไหวเผยให้เห็นเงาแขนที่ผอมยาวกำลังจับขาท่อนไม้ของห้าง พี่ธง มันขึ้นมาแล้ว จนธงที่ได้ยินก็กระซิบเบาๆ อย่าเสียงดัง ก่อนธงนั้นจะรีบหยิบปืนลูกซองคู่ใจขึ้นพร้อมประกบลูกดินปืนไว้แน่น เพราะทั้งส่วนตัวนั้นธงเขาเคยล่าหมีล่าเสือมาแล้ว แต่ไม่เคยเห็นอะไรปีนห้างช้าช้าแบบนี้ และถึงมันจะช้า แต่ว่ามันคงเหมือนรู้ว่ามนุษย์สองคนบนห้างหนีไม่ได้ จนมันเข้ามาใกล้แสงไฟส่องให้เห็นมือซีดเขียว นิ้วเรียวยาวผิดธรรมชาติ และข้อนิ้วที่ขาดบ้างแต่ยังขยับได้ พร้อมเลือดดำที่หยดติ่ง ติ่งลงพื้นดิน ก่อนผาดจะถามขึ้นด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ แล้วพี่จะทำยังไง ข้าจะสวดสะกดมัน พูดเสร็จ ธงพลางควักตะกรุดออกมาพร้อมปากท่องมนต์ครูด้วยน้ำเสียงที่สั่น โอมพญาภูตป่า ข้าไม่ได้ล่วงเกินขอได้โปรดอย่ามาเอาชีวิตพวกข้าเลย แต่เสียงสวดของธงนั้นกลับเหมือนเป็นการเรียกมากกว่าไล่ เพราะทันใดนั้นก็มีเสียงหัวเราะของหญิงสาวแว่วมาเบาๆเหมือนลมลอดใบไผ่ ฮือ ฮือ มาอยู่เป็นเพื่อนกันเถอะ เสียงนั้นดังก้องขึ้น จนผาดสะดุ้งยกปืนพร้อมยิงออกไปในทันที ปัง เสียงปืนก้องสะท้อนไปทั่วในป่ามืด กระสุนพุ่งเข้าใส่ร่างนั้นอย่างจัง จนมันกระเด็นหงายหลังตกลงไปเสียงดังตุบ แต่เมื่อควันจางลง ผาดก็ใช้ไฟตะเกียงส่องลงไปดูกลับพบว่าไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นเลย ไม่มีศพ ไม่มีเลือด และไม่มีแม้แต่รอยข่วนบนไม้ห้าง มีเพียงกลิ่นคาวเลือดที่แรงขึ้น เหมือนกับว่าเลือดสดอยู่ในลมหายใจ พี่ธง มันหายไปแล้ว เสียงผาดนั้นพูดขึ้น ธงส่ายหน้าก่อนจะตอบเบาๆว่า มันยังอยู่ มันไม่ได้ปีนขึ้นมา แต่มันอยู่ข้างหลังเราแล้ว ทันใดนั้นเสียงฮึมก็ดังขึ้นข้างหู ก่อนจะมีลมแรงพัดดับไฟตะเกียงในทันที จนความมืดกลืนกินทั้งห้าง ส่วนธงนั้นก็สะบัดมีดพร้าออกจากฝัก แล้วฟาดไปตามสัญชาตญาณ จนเกิดเสียงเนื้อฉีกฉับ ดังขึ้นพร้อมเสียงกรีดร้องที่แหลมสูงของบางสิ่ง ก่อนจะมีเงาดำหล่นลงจากห้างกระแทกพื้นเสียงดังตุ๊บอีกครั้ง จากนั้นไฟหัวเสาก็เริ่มลุกติดเองอีกครั้ง และภาพที่ทั้งสองเห็นคือ ร่างผู้หญิงผมยาวถึงพื้นนอนบิดตัวอยู่ใต้ห้าง แต่ร่างนั้นไม่มีหน้า มีเพียงช่องโหว่ดำสนิทเหมือนหลุมที่ดูดแสง จนผาดที่เห็นนั้นร้องลั่นด้วยความตกใจแล้วพูดขึ้นว่า พี่ธงมันยังดิ้นอยู่ ส่วนธงที่ได้ยินเช่นนั้นก็รีบคว้าไฟคบเพลิงขว้างลงไป จนเปลวไฟลุกโชนขึ้นเผาร่างนั้นค่อยๆมอดดับไปในหมอกควัน แต่ก่อนที่มันจะหายไป ยังมีเสียงหนึ่งที่ยังดังลอดควันขึ้นมาแผ่วๆ คืนนี้มันยังไม่จบง่ายๆหรอกนะ ฮ่าฮ่าฮ่า รุ่งเช้าหมอกหนาทึบปกคลุมไปทั่วป่า ธงกับผาดนั่งนิ่งอยู่บนห้างไม้ทั้งคู่แทบไม่ได้นอนเลยตลอดคืน และกลิ่นคาวเลือดที่ยังลอยคละคลุ้งวนอยู่รอบๆเหมือนมันไม่จากไปไหน พี่ ที่เจอเมื่อคืนเราฝันใช่ไหม ผาดถามเสียงสั่นขณะสายตาก้มมองใต้ห้าง แต่ไม่มีซากอะไรเหลือทั้งที่เมื่อคืนเขาเห็นชัดว่าร่างนั้นไม่ไฟต่อหน้า ไม่ฝัน ธงตอบเสียงเรียบพร้อมเอ่ยต่อว่า ของพันนั้นมันไม่ใช่ผีทั่วไป มันคือผีป่า พวกที่คอยกินวิญญาณคนหลงทาง จนผาดนั้นกลืนน้ำลายก่อนจะถามขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ตกใจว่า แล้วเราจะเอายังไงดี ส่วนธงนั้นก็พยักหน้าแล้วพูดขึ้นว่า เราจะไปดูที่กลางป่า ตรงที่มันกินคนมากที่สุด จากนั้นพวกเขาทั้งสองก็เก็บของแล้วปีนลงจากนั่งห้าง ก่อนจะเดินลึกเข้าไปในป่าที่ต้นไม้หนาทึบจนไม่มีแสงลอดผ่านมาให้เห็น กับบรรยากาศเสียงสัตว์ปีกและแมลงป่าที่หายไปนานแล้ว พร้อมเสียงลมหวิวที่เหมือนคนพึมพำ และทุกก้าวที่เหยียบพื้นนั้นก็เหมือนราวกับว่ามีใครกำลังก้าวตามอยู่ข้างหลัง จนเมื่อเดินมาถึงลำห้วยสายหนึ่ง ที่น้ำนั้นขุ่นแดงเหมือนเลือด และที่ตรงริมตลิ่งมีโครงกระดูกคนวางเรียงอยู่3-4 ชุด ก่อนธงจะคุกเข่าลงสวดมนต์เบาๆแล้วพูดว่า นี่แหละ ที่มันลากเหยื่อมากิน จนจู่ๆผาดก็สะดุ้ง พี่ ดูนั่นสิ กลางลำห้วย มีหญิงสาวเปลือยท่อนบนผมยาวสยายนั่งหันหลังอยู่ โดยร่างนั้นผิวขาวซีดจนเกือบเรืองแสงในหมอก ก่อนจะมีเสียงหวานเอ่ยขึ้นเบาๆว่า เจ้าสองคน มานี่สิ ข้าหนาว จนผาดนั้นจะก้าวไปหาแต่ธงนั้นก็ดึงแขนไว้ อย่า ของลวง เสียงธงพูดขึ้น ก่อนร่างหญิงนั้นจะค่อยๆหันหน้ามา โดยหน้าของเธอนั้นไม่เหมือนคน แต่มันเหมือนหนังที่ถูกฉีกจนเห็นกะโหลกข้างใน พร้อมกับดวงตาที่แดงเรืองเหมือนถ่านไฟ แต่ยังไม่ทันที่ธงจะพูดอะไร ผาดก็ยกปืนขึ้นยิงใส่ร่างนั้นเสียงดัง ปัง จนเสียงปืนดังก้องสะท้อนไปทั่วป่า ก่อนร่างนั้นจะหายไปในควันหมอก แต่เสียงหัวเราะนั้นกลับดังรอบตัวพวกเขาทั้งสอง ฮือ ฮือ เข้ามาสิ เจ้าจะได้เห็นของจริง สักพักพื้นดินนั้นก็เริ่มสั่นจนต้นไม้รอบๆเอ็นเอีย พลางหมอกขาวก็เปลี่ยนเป็นสีเทาดำ และจากใต้ดิน ก็มีมือหลายสิบมือโผล่ขึ้นมาจับขาผาดแน่นแล้วลากลงพื้น พี่ธง ช่วยด้วย เสียงผาดนั้นร้องขึ้น ก่อนธงจะกระชากแขนไว้เต็มแรง แต่แรงจากใต้ดินนั้นมันมหาศาลราวกับว่ามีคนเป็นร้อย แล้วเขาก็ตะโกนคาถานะเมตินะโมพุทธายะ ป่าหลบ อสูรหนี ทันใดนั้นแสงจากตะกรุดก็ส่องสว่างขึ้นเป็นวง จนเสียงกรีดร้องของวิญญาณก็ดังก้องจนใบไม้สั่น ก่อนธงจะดึงผาดขึ้นพ้นจากพื้นในนาทีสุดท้าย แต่ตอนที่ผาดหันกลับไปมอง ที่พื้นนั้นมีรอยเท้าของคนรอบตัวนับสิบแต่มันกลับไม่มีคนอยู่เลย พี่ธง มันมีหลายตัว พลางเสียงผาดนั้นพูดขึ้นด้วยความตกใจกลัว ส่วนธงก็นั่นหอบหายใจก่อนจะพูดขึ้นว่า ใช่ และพวกมันไม่ใช่ผีแต่เป็นสมิงป่าที่เฝ้าที่นี่มานานนับร้อยปี จนผาดที่ได้ยินเช่นนั้นก็ตกใจและนิ่งไปอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะมีเสียงหัวเราะดังแผ่วขึ้นมาอีกครั้ง จนธงพึมพำขึ้นเบาๆว่า คืนหน้าจะเป็นคืนสุดท้ายของเจ้า จากนั้นทั้งคู่ก็ตัดสินใจรีบตั้งค่ายชั่วคราวบริเวณริมลำห้วย โดยไม่รู้เลยว่า ดวงตานับสิบคู่กำลังจ้องพวกเขาอยู่จากในหมอก ครั้งลมกลางคืนก็พัดแรงจนกองไฟแทบดับ ที่ข้างลำธารทีร่างผาดกับธงนั่งพิงต้นไม้ใหญ่หอบหายใจเหนื่อยหลังจากวิ่งหนีมาตลอดวัน โดยที่รอบตัวนั้นเต็มไปด้วยเสียงสัตว์ป่าที่ผิดธรรมชาติ เสียงชะนีก็ร้องปนเสียงหัวเราะของผู้หญิง เสียงเสือคำรามก็ร้องปนเสียงคนร้องโหยหวน พร้อมกับธงในตอนนี้ที่หยิบมีดพระขึ้นลับกับหินจนเกิดประกายไฟ คืนนี้มันจะมาทั้งฝูงผาด เสียงธงนั้นพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา พลางผาดนั้นก็ถามขึ้นว่า พี่ธง มันคืออะไรกันแน่ แล้วไอ้พวกสมิงนี่มันเกิดมาได้ยังไง ธงมองไปในความมืดก่อนเขาจะตอบผาดไปว่า มันคือคน คนที่กินเนื้อคนอื่นเพื่อให้ได้วิชา แต่อาคมกลับย้อนกลืนวิญญาณตัวเอง จนกลายเป็นอสูรครึ่งเสือครึ่งผี จนผาดหน้าซีดพร้อมถามกลับไปว่า แล้วเราจะรอดไหมพี่ธง ถ้ายังมีใจมั่นในครู เราก็ต้องรอด ธงพูดจบพลางก็ลุกขึ้นสะกดขี้เถ้ากองไฟเป็นรูปยัน แล้วจากนั้นก็เสียบมีดพระลงไปที่กลางวง ก่อนเอ่ยเสียงเรียบว่า นี่คือยันสะกดเสือสมิง แต่มันอยู่ได้ถึงรุ่งสางเท่านั้น เมื่อถึงยามสามของคืนเดือนดับ เสียงแผ่วจากในหมอกก็เริ่มดังขึ้น เจ้ามาเหยียบถิ่นข้า เลือดเจ้าจะหล่อเลี้ยงผืนป่านี้อีกครั้ง ไม่นานหมอกหนาก็เริ่มหมุนเป็นวงคล้ายพายุ และจากเงาไม้ข้างหน้าพลันก็ปรากฏดวงตาแดงนับสิบคู่ส่องออกมาจากความมืด พร้อมร่างที่คล้ายเสือดำยืนสองขา มีเล็บแหลมยาวกับผมที่ยาวรุงรัง โดยที่บางตัวนั้นสวมเศษผ้าเก่าของคนที่มันเคยกิน ก่อนผาดจะยกปืนขึ้นแล้วเอ่ยขึ้นว่า พี่ธง มันล้อมเราแล้ว สิ้นเสียงผาดไม่นาน เสียงคำรามสถานป่าก็ดังขึ้นพร้อมกัน แล้วธงก็ตะโกนขึ้นว่า อยู่ในยันไว้ อย่าออกไปข้างนอกเด็ดขาด ก่อนเขาจะชูตะกรุดขึ้นกลางอากาศแล้วท่องคาถาเสียงดัง นะโมพุทธายะปิดป่าปิดภูตปิดอสูรทั้งหลาย จงปิดทุกสิ่งลงตกณที่นี้ด้วยเถิด ทันใดนั้นแสงจากยันบนพื้นดินก็ลุกขึ้นเป็นเปลว พลันก็มีสมิงป่าตัวหนึ่งพุ่งเข้าชน ก่อนจะถูกแสงสะท้อนจนร่างมันไม่กลายเป็นเถ้าดำ แต่ทันใดนั้นพญาสมิงตัวใหญ่ที่สุดก็โผล่ออกมาจากหลังหมอก โดยร่างนั้นมันมีขนาดสูงใหญ่เท่าคนสองคน พร้อมดวงตาที่เหลืองเรืองราวเปลวไฟ ก่อนร่างมันจะเอ่ยขึ้นว่า เจ้ามนุษย์ วิชาครูของเจ้ามันไม่มีผลกับข้าอีกต่อไป ส่วนธงก็กำพระไว้แน่นแล้วตอบกลับไปว่า ข้าจะขอลองดู ก่อนธงจะคว้ามีดพร้าแทงเข้าไปที่กลางอกของมันอย่างจัง แต่คมพร้านั้นก็หักในทันทีเหมือนราวกับว่าแทงหิน ก่อนผาดจะร้องขึ้น พี่ธง หลบ แล้วยกปืนยิงใส่หน้ามันเสียงดัง ปัง กระสุนดินเจาะเข้าตาจนไอ้สมิงนั้นมันโหยหวนลั่นป่า แล้วธงก็ใช้จังหวะนั้นคลานกลับมาที่กลางยันพร้อมกับเลือดที่ไหลจากมุมปาก จากนั้นเขาก็หยิบลูกแก้วครูจากคอขึ้นถือ พร้อมเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา ข้าขอถวายเลือดนี้ให้ครูบา และขอให้ไฟแห่งอาคมนั้นคืนกลับสู่ข้า และทันใดนั้นลูกแก้วที่อยู่ในมือเขาก็แตก ก่อนเกิดแสงสีทองระเบิดออกกลางป่า เปลวไฟไหลไปตามยันจนกลืนร่างพญาสมิงไปทั้งตัว กับเสียงร้องคำรามสุดท้ายที่ดังจนสะท้านฟ้า ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลงเป็นปกติ เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นของตัวเอง จากนั้นผาดก็มองไปรอบๆทั่วบริเวณ ก็พบเพียงร่างสมิงทั้งฝูงที่กลายเป็นเถ้าดำ เหลือแต่ธงที่นั่งนิ่งอยู่กลางวงยันบนพื้นไม่จนกลายเป็นดินดำสนิท ก่อนผาดนั้นจะเขย่าตัวพี่ชาย พี่ธง พี่ จากนั้นธงก็ลืมตาช้าๆพร้อมยิ้มจางๆแล้วพูดขึ้นว่า ครูยังเมตตา ป่ากินคนสิ้นแล้วผาด แดดอ่อนยามเช้าแต่ยอดไม้ป่าที่เคยมืดและเย็นกลับสว่างขึ้นอย่างประหลาด เสียงนกตัวแรกในรอบหลายวันร้องขึ้นจากยอดไม้ กับร่างผาดที่พยุงธงเดินออกจากป่า โดยมีแสงอาทิตย์ส่องลอดผ่านใบไผ่ลงมา ราวกับว่าได้รับพรจากครู โดยพวกเขาทั้งสองนั้นไม่เหลียวหลังเลยสักครั้ง เมื่อผาดและธงก้าวพ้นแนวป่ามาถึงคันนา หมอกจางลงจนเห็นหลังคาหมู่บ้านลิบๆ เด็กเลี้ยงควายคนหนึ่งก็ตะโกนขึ้นว่า เฮ้ ผาดและพรานธงกลับมาแล้ว ไม่นานชาวบ้านก็พากันมารุมดู ก่อนธงและผาดจะเดินช้าๆเข้าไปในวัด แล้วจากนั้นหลวงพ่อท่านก็เดินออกมาจากกุฏิก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า เอ็งกลับมาได้ แปลว่าครูยังเมตตาอยู่สินะ ก่อนธงจะพนมมือแล้วตอบเบาๆว่า ข้าไม่รอดเพราะกำลังหรอกหลวงพ่อ แต่เพราะข้ารู้ว่าต้องหยุดล่า จากนั้นหลวงพ่อก็พยักหน้าแล้วพูดต่อว่า วิชาที่เอ็งถือมันไม่ผิด แต่ต้องรู้จักปล่อย แล้วเขาก็ตอบกลับหลวงพ่อไปว่า ข้าจะไม่ล่าอีกแล้ว ขอให้ทุกดวงวิญญาณที่ข้าทำร้าย ได้ไปสู่ทางดีด้วยเถิด ก่อนทั้งสองผาดและธงจะกราบหลวงพ่อแล้วขอตัวลากลับบ้าน และหลังจากคืนวันนั้นตำนานป่ากินคนที่ว่าอาถรรพ์ก็ไม่มีใครพบเจอกับเรื่องร้ายๆนั้นอีกเลย และต่อมาผู้คนที่เข้าไปหาของป่าในบริเวณแถวนั้น ก็ไม่มีใครหายตัวไปอีกเลย